มันพายุฝั่งไหน มันไกลอยู่มันไกลอยู่มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เจอ
นั่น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 เห็นไหมเห็นนกมันไหมเห็นนกมันไหม
กวนติดนะกวนติดอะ
มันน่าจะมาคนเดียวปะ
ใช่เหรอ
ใช่มาคนเดียว นั่นไงนกมันบินไปแล้วนะ เฮ้ยสองคนสองคน
ก่อฟ้าก่อฟ้า ก็แตกก็แตกแล้วอะไรก็แตก เฮ้ยเหี้ยเอ้ย นี่ตัวนี้
พอแตกหนึ่ง
มายิงกันมายิงกันจามยิงกันมายิงกันมายิงกันนี่
จะตายแล้วมึงนัดเดียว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 
เอ้าตี้ใหม่เหรอวะ
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยนี่นัดเดียวไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
ยังไงข้างจานนะ เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
สวยนัดเดียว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 ท็อปเอาเอามันให้ได้นี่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  ข้างบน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 บนหลังคาวิ่งวิ่งตามวิ่งตามแทงเข็มตามเลย
กับผมกับผมกับผม
ขึ้นไปขึ้นไปแทงเข็มตามเลย
นี่นี่มันปั๊มมันปั๊มชิวมันปั๊มชิวอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มัน
มันปั๊มเสร็จแล้วมันปั๊มเสร็จแล้ว เออเออเอามันตาย
เอามันให้ได้เอามันให้ได้เอามันให้ได้
กระสุนไม่เปลี่ยนให้มันเสร็จก่อนวะ กระสุนมันบนกระสุนมันมันต่อยมันวิ่งต่อยมันวิ่งต่อย มันวิ่งต่อย
เอามันให้ได้เอามันให้ได้ท็อป
กระสุนบนกระสุนบน
เออ
สวยสวย
ชุบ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 
ก่อนชุบก่อนชุบ
เอา
ชุบชุบ
ก่อน
เรื่อง
วงมาวงมาวงมา
ไอ้เหี้ยกระสุนมันหมดเมื่อกี้
เหี้ยเก็บสามตัวไว้เชโต
โคตรฮาเลย
เก็บสามตัว
มันอยู่ไหน
เออ
โคตรเอา
เอาเรื่อง
จานโคตรเอาอะ